สวัสดีครับร้านกรนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับอยู่หมู่บ้าน JSP นะครับออกจากฟิวเจอร์เลี้ยวซ้ายเข้าคลองนะครับชิดขวายูเทิร์นแรกมองขวามือจะเป็นป้ายหมู่บ้านใหญ่นะครับอันนั้นหมู่บ้านนั้นเลยหมู่บ้าน JSP นะครับ ผมมีนะครับ Facebook Page Shopee Lazada IG YouTube My Life Shop นะครับ ผมใช้ชื่อเดียวกันเลยนะครับกร Converse Vans นะครับหรือไม่ก็กรนะครับหรือไม่ก็kronรังสิตนะครับแต่ขึ้นต้นได้ว่ากรนะครับ ผมมีหน้าร้านนะครับผมไม่ขายของปลอมนะครับผมขายมา20กว่าปีแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าใหม่ๆนะก็ลองเข้า Google ดูนะครับแล้วก็พิมพ์ร้านชื่อร้านผมเลยนะครับจะมีรายละเอียดกดรูปภาพจะมีบอกหมดเลยนะครับ คาดอกคาดเอวมาใหม่นะครับ กระเป๋าพวกนี้นะครับผมย้ำเลยนะครับไม่มีของปลอมนะครับ ของคือกระเป๋ากับรองเท้าเนี่ยต้องแยกกันรองเท้าเนี่ย มันมี ประมาณสัก 5-6% ในร้านแต่กระเป๋า ของปลอมที่จะมีเหมือนของแท้แค่แบบเดียวนะครับ ไม่ได้มีทุกแบบนะครับ มาใหม่นะครับคาดอกคาดเอวนะครับ มี2สีนะครับสีดำ กับสีกรมนะครับ สีกรมนะครับตัวนี้เป็นสีกรม ตัดด้วยโลโก้เขียวนะครับโลโก้จะเป็นสกรีน ตัวนูนพลาสติกนะครับ ตัวนูนออกมาเลยนะครับ นูนเลยนะครับปลายซิป ที่จับซิปเอาง่ายๆที่จับซิปนะครับจะเป็นโลโก้ Converse ด้วยปั๊มลึกลงไปนะครับ จะเป็นปั๊มลึกลงไปไม่ใช่สกรีนนะครับ สีกรมตัดด้วยสีเขียวนะครับโลโก้เขียว ปลายซิปก็จะเป็นเขียวนะครับซิปก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าเคลือบเงานะครับ ผมตัวนี้กันน้ำนะครับกันน้ำแน่นอนนะครับผมเรียนลูกค้าแบบนี้ก่อนนะครับตัวนี้ซึ่งมันเงามันทำให้ถ่ายรูปยากนะครับ สีมันเลยเพี้ยนนะครับ กลมตัดเขียวนะครับเชือกก็จะเป็นเขียวนะครับ เชือกจะเป็นเขียวนะครับเชือกไม่ใช่กลมนะครับ ต่อมาสีโกสีดำ สีดำจะตัดด้วยกลมนะครับ ในอย่างพวกนี้คือมันเป็นผ้าที่แบบมันเคลือบแล้วมันแข็งลูกค้าแต่ไปสักพักมันจะคลายตัวมันไปเองนะครับ เนี่ยแล้วมันจะคลายตัวไปเองนะครับ เพราะว่ามันยับมาจากมันบี้มาอยู่ในถุงอยู่แล้วนะครับ สีดำนะครับสีดำตัดด้วยโลโก้กลมนะครับ ตัวอักษรกลมนูนนะครับ ไม่ลอกนะครับ ปลายซิปก็จะเป็นสีกลมนะครับ จะเป็นสีกลม ปั๊ม Converse ไม่ใช่สกรีนนะเป็นปั๊มลงไปเลยนะครับ เป็นปั๊มลงไปเลยนะครับ ซิปก็จะเป็นสีกลมนะครับ ซิปก็จะเป็นสีกลมนะครับเชือกก็จะเป็นสีกลมนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ว่าลูกค้าสั่งดำอ้าวทำไมได้กลมอะไรประมาณนี้นะครับ ดำตัดกลมนะครับ กลมตัดเขียวนะครับ ตัวนี้เชือก ซิปเยอะปลายเชือก 4-5 อันนะครับ สินค้าที่ได้จากช็อปนะครับก็จะเป็นถุง Converse นะครับห่อกระเป๋ามาแล้วก็แพ็คส่งให้ลูกค้านะครับ ช่องแรกนะครับช่องแรกอยู่ตรงนี้นะครับข้างหน้าเลยนะครับก็จะใส่ได้ ยาวเลยนะครับ แต่มันจะแข็งหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ปิดเอาไว้กันน้ำได้นะครับตัวนี้กันน้ำได้นะครับ โทษทีนะลูกค้าวันนี้ไม่ได้ทำที่ร้าน ช่อง2นะครับคือทั้งหมดมี2ข้างบนมี2ข้างล่างมี1นะครับช่องแรกนะครับผมด้วยอย่างนี้ ไม่ได้ทำที่ร้านลูกค้าไฟมันวันนี้ทำในห้องมันก็เลย ผมไม่ได้มีอุปกรณ์เยอะนะครับก็เลยโทษที ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าโล่งๆข้างหน้าคือข้างหน้าอย่างนี้โล่งๆตรงนี้จะมีช่องหนึ่งนะครับ เห็นไหมลูกค้าจะเป็นที่ใส่ปากกาอะไรพวกนี้เล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เห็นไหมลูกค้า จะเป็นที่ใส่ปากกา3แท่งนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มอีกช่องหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ช่องหนึ่งนะครับ นี่ช่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับช่องหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ใส่ปากกาใส่ได้3แท่งนะครับใส่ได้3แท่ง ต่อมาจะเป็นซิป สุดท้ายนะครับ ข้างหลังคือช่องหนึ่งคือช่องใหญ่เลยนะครับไม่มีอะไรโล่งๆข้างหลังจะเป็นซิปชิดซิปหนึ่งนะครับ เห็นไหมลูกค้าซิปหนึ่งนะครับ แล้วก็หันมาข้างหน้านะครับ อันนี้คือข้างหน้านะ ก็จะมีอีกนะครับ จะเป็น2ช่องนะครับแบ่งครึ่งอีกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งจะเป็น ตะข่ายนะครับ ตะข่ายเป็นซิปนะครับ อย่างนี้นะครับ แบ่งครึ่งนะ อย่างนี้แบ่งครึ่งนะครับ และอีกช่องหนึ่งคือซิปนะครับ ลูกค้าเห็นซิปไหมซิปคือตะข่ายนั้นอีกช่องหนึ่งนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ คือที่นิ้วผมเนี่ย2ช่องแล้วนะครับ แบ่งครึ่ง แล้วก็ข้างหน้านี้อีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นซิปตะข่าย เนี่ยโทษทีลูกค้า มันแข็งอ่ะ มันใหม่แล้วมันแข็งอ่ะ ลูกค้าดูนิ้วผมนะ เห็นไหม นิ้วกลางผมอ่ะ จะอยู่ตรง ยากเย็น ทั้งหมด3ช่องนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามรูปเลยนะครับ โทษทีลูกค้าไม่ได้ทำที่ร้าน ตัวนี้เป็นคาดอกคาดเอวนะครับ คาดอกคาดเอว อันนี้แนะนำเลยนะครับ พวกแม่ค้าอะไรพวกนี้ แล้วก็พวกวัยรุ่นที่แบบว่า พวกบิ๊กไบค์อะไรพวกนี้คือมันกันน้ำได้นะครับ แล้วช่องก็เยอะ 1 ช่องนะครับ 2 ช่อง 3 ช่อง ใส่ปากกาอีก 3 นะครับ 4 ช่อง 5 ช่อง 6 ช่อง 7 ช่อง 8 ช่องเลยนะครับ คือมันเยอะมากนะครับ มันเยอะมากนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันกันน้ำได้นะครับ มันกันน้ำได้นะครับ สีกรมสวยนะครับ สีกรมสวย มันตัดเขียวนะครับ ดำตัดกลมเนี่ย มันเลยมองไกลๆไม่ค่อยเห็นนะครับ มันเลยมองไกลๆไม่เห็น นะครับ ขนาดนะครับ พวกนี้ผลิตรอบเดียวนะลูกค้า คือไม่ทำซ้ำนะครับ หมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ ผมก็อยากขายนะ บางคนไปเอารูปเก่าๆมาอย่างเงี้ย ลูกค้าอยากได้อย่างเงี้ย ผมก็อยากขายแต่มันไม่มีจริงๆนะครับ ไม่มีจริงๆ คือเจอต้องรีบซื้อนะครับ กว้างนะครับ กว้างนะครับ กว้าง 11.5 นิ้วนะครับ 11.5 นิ้ว เกือบไม้บรรทัดหนึ่งนะครับ สูงนะครับ สูง 6 นิ้วนะครับ สูง 6 นิ้วนะครับ ลึกนะครับ ลึกคือใส่ของได้เนี่ยเยอะมากนะครับ บอกเลยว่ามันเยอะ อันนี้แนะนำ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ คือใหม่ๆมันจะแข็งหน่อยลูกค้า เดี๋ยวมันก็นิ่ม เดี๋ยวผมจับสภาพก่อน ยัดไปสักวันหนึ่งมันก็ยืดแล้วลูกค้า เนี่ย ดูความหนาของเขานะ หนาทั้งหมดนะครับ หนาทั้งหมด5นิ้วเลยนะลูกค้า 5นิ้วเลยนะครับ เยอะเยอะกว่าตัวอื่น ตัวอื่นส่วนมาก3นิ้วนะครับ ลึก3ลึก5นิ้วนะครับ เนี่ย5นิ้วนะครับ เยอะมากนะครับ5นิ้ว ราคานะครับ ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ990 บาทนะครับ990 บาท ก็จะแพงกว่ารุ่นทั่วไป100นะครับ100นะครับ เพราะว่ามันช่องมันเยอะด้วย แล้วก็มันกันน้ำได้นะครับ กันน้ำได้นะครับ มี2สีเท่านั้นนะครับ สีกรมกับสีดำนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ผลิตรอบเดียวนะครับ ร้านก่อนนะครับ มีอะไรใหม่ๆผมจะลงมาให้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ